พามากินร้านนี้ค่ะ เทพรส66 เป็นตำนานเนื้อน้ำมันหอยเลยค่ะไปกินด้วยกันนะคะ เมนูที่สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิ้ลสั่งเป็นนี่เลยค่ะ เนื้อน้ำมันหอยราดข้าว น่ากินมากเลยอะ แล้วก็นี่ค่ะไส้กรอกเป็นแบบว่ามีข้างในเป็นกุนเชียงนะคะ แล้วก็มีไข่แดงแล้วก็ห่อด้วยฟองเต้าหู้ เห็นคนสั่งกะเพรากันเยอะมากเลย นะคะ อือหือ อืม อร่อย เปลือกข้างนอกที่เป็นเต้าหู้กรอบค่ะ แล้วก็กุนเชียงไม่ได้หวานมาก เข้ากับไข่เค็มมาก อร่อย นี่ค่ะ และเมนูเด็ดนะคะ บอกว่าถ้ามาร้านนี้ต้องสั่งเลยก็คือเนื้อน้ำมันหอยค่ะเปิ้ลก็เลยสั่งมาเลยเนื้อน้ำมันหอยเปิ้ลสั่งแบบราดข้าวมานะคะ นี่เขามีพริกด้วยนะคะ นี่ อืม เนื้อนุ่มอร่อยแล้วแบบว่า น้ำมันหอยเขามีพริกอยู่แล้วอะค่ะมันเข้ากันน่ะรสจัดจ้านดีมากๆเลย อร่อยมาก อืมเนื้อไม่เหนียวเลย นุ่มอร่อย
โอ้โหผัดซีอิ๊วร้อนๆเลย ร้านแบบนี้นะต้องผัดซีอิ๊วอร่อยแน่ๆ หอมกลิ่นกระทะมากเลยอ่ะ อืม
โหควันขโมงเลย
หอมกลิ่นกระทะมากเลย อืมกำลังดีรสชาติกำลังดีเลย
อืมหอมกระทะมากจริงๆ
ใช่ไหม
นี่หมูนะคะ อืม เทพรสค่ะ หมด
อร่อย